ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สิพามาเบิงท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะณตอนนี้นะคะ บ่ค่อยได้ รีวิวปานใดนะคะสำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ มื้อนี้นะคะอ่าราคา ราคาหญ้าหวานอิสราเอลนะคะของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะเนาะ ตอนนี้นะคะปีหกสี่นะคะจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลราคาท่อนละหนึ่งบาทนะคะ หนึ่งบาทไม่รวมค่าส่งนะคะสั่งสามร้อยท่อนส่งฟรีนะคะ ถ้ามารับเองที่สวนนะคะจะท่อนละห้าสิบสตางค์นะคะตัวนี้สำหรับ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะแล้วก็ตัวเนเปียปากช่องหนึ่งด้วยนะคะ ราคาเดียวกันนะคะราคาเดียวกันกับหญ้าหวานอิสราเอลนะคะตอนนี้เราก็กำลังเตรียมท่อนพันธุ์กันอยู่นะคะ วันนี้น้องส้มงดปล่อยแพะนะคะ เพราะว่าเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะเราก็จะมีในส่วนของยอดนะคะยอด ยอดของหญ้าหวานนะคะก็เอาไปให้ ทั้งแพะแล้วก็วัวกินนะคะ ตาจวงกับยายเหลือกำลังรอกหญ้านะคะ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะส้มมองว่า มันเหมาะกับการ เลี้ยง สัตว์หลายๆชนิดมากนะคะโดยเฉพาะ แพะนะคะ เพราะอะไรนะคะ ส้มเลี้ยงแพะมาสองปีนะคะ สองปีเข้าปีที่สาม สองปีละ เวลาเราเลี้ยงแพะเนี่ย เราเอาส่วนที่เป็น หญ้าที่ต้นอ่อนๆให้เขากินนะคะแพะระหว่างให้นมลูกนะคะคือมันช่วยในเรื่องของน้ำนมนะคะ เนาะช่วยเพิ่มน้ำนมด้วยแล้วก็มันเป็นหญ้าที่เราไม่ต้องสับ ให้แพะกินนะคะ ส่วน เมื่อใกล้ๆปีใหม่นะคะแล้งแล้งก่อนปีใหม่นะคะ เสียงตอบรับนะคะจากเกษตรกรนะคะที่เลี้ยงแพะนะคะ ชาวชาวเลี้ยงแพะของเรานะคะของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะจะมีบางท่านที่มา มาลองนะคะใช้คำว่ามาลองใช้หญ้าหวานอิสราเอลนะคะในการเลี้ยงแพะนะคะแทน ข้าวโพดสับนะคะแทนข้าวโพดสับนะคะในมันจะเป็นช่วงหนึ่งที่ข้าวโพดสับขาดตลาดมากๆนะคะที่ไหนก็ไม่มีนะคะทีนี้ก็จะมีฟาร์มแพะบางฟาร์มนะคะเขาก็เปิดอ้าวงั้นมาลองหญ้าหวานอิสราเอลนะคะเพราะว่าเราจำหน่ายในราคาอ่าเป็นถุงนะคะสามถุงร้อยนะคะถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยนะคะเปลี่ยนถุงปุ๋ยนะคะตัวหญ้าหวานอิสราเอลนะคะก็เอาไปให้แพะกินนะคะเพราะว่าหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ยที่เราสับเนี่ยคือมันจะมีความแก่นะคะแก่คือมัน มันแข็งนะคะ ใช้คำว่าบางบางบางชิ้นบางอันมันแข็ง เวลาสับไปเนี่ยแพะมันกินไม่หมด ถ้าเป็นวัววัวมันกินหมดนะคะ แต่ถ้าเป็นแกะแกะหรือแพะเออแพะสิ แกะมันกินหมด แพะเนี่ยมันกินไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันแข็งเขาก็จะกินแล้วมันเหลือเศษนะคะ ดังนั้นเวลาลูกค้านะคะที่สั่งหญ้าสับนะคะจากแชมเปี้ยนฟาร์มและรวมไปถึงเครือข่ายหญ้าของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ ก็จะเอา หญ้าจากเราไปนะคะ ก่อนที่จะเอาหญ้าไปเนี่ยเราจะถามเขาก่อนนะคะว่า คุณเอาไปเลี้ยงอะไรนะคะ ถ้าคนที่มาซื้อบอกเลี้ยงวัวเราให้หญ้าเนเปียไปหญ้านรกจักรพรรดิไปเนเปียไต้หวันไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะคะ เราจะแนะนำคนที่มาซื้อเลยเขาบอกว่าซื้อหญ้าเนเปียไปเลี้ยงแพะอย่างเงี้ยส้มก็จะแบบ เออคือให้บอกลูกขายฟาร์มให้ให้จะบอกลูกขายฟาร์มไปว่า ถ้าคนที่เลี้ยงแพะให้ใช้หญ้าหวานในการเลี้ยงแพะนะคะ ได้รับการตอบรับดีนะคะ ดีมากนะคะ ก็คือตอนนี้หญ้าหวานมันไม่พอพอที่จะสับขายนะคะ ต้องรอเป็นล็อตเป็นล็อตนะคะ เพราะว่าคือ มันก็ทำให้ผู้เลี้ยงแพะนะคะ หันกลับมาคิดว่าการใช้ข้าวโพดนะคะ การที่ใช้ข้าวโพดเนี่ยบางทีมันจะเสี่ยงกับสารเคมีไหมอันดับที่หนึ่งนะคะ อันดับที่สองนะคะ การการที่เราปลูกข้าวโพดเลี้ยงแพะนะคะ คือข้าวโพดเนี่ยหนึ่งเม็ดมันได้หนึ่งต้น ตัดครั้งเดียวแล้วคือจบนะคะ พอตัดครั้งเดียวแล้วคือจบ เรามองว่าเราจะทำยังไงแล้วเราจะปลูกพืชชนิดไหนที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นานๆ ตัดแล้วเกิด ตัดแล้วเกิด เราไม่ต้องมาเสียเวลาปลูกใหม่นะคะ การที่เรามาเสียเวลา ที่จะปลูกอาหารแหล่งอาหารสัตว์ใหม่บ่อยๆอย่างเงี้ยให้ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ มันน่าเบื่อเนาะเราก็ต้องหาแบบอะไรมา มามาปรับมันอย่างเงี้ย เพราะว่าแพะมันเป็นสัตว์กินพืชนะคะ สัตว์กินพืช แล้วอีกอย่างนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองมองไปเรื่องโปรตีนนะคะหญ้าหวานอิสราเอลมีโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้าวโพด สิบสาม นะคะ อ่า อยู่ที่ประมาณ สิบสาม ซึ่งลักษณะโปรตีนคือมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ การดูแลรักษาข้าวโพด เวลาเราปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ หนึ่ง สารเคมีเราต้องใช้นะคะ
ก็เวียนเฮ้ยก็เวียนปากกา
สอง อ่า จะเป็นในเรื่องกระบวนการนะคะ อย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันจะมีแบบที่เราต้องการปลูกแบบมีฝักเล็กๆ มีฝักให้ให้สัตว์กินกับไม่มีฝักนะคะ ตัวไม่มีฝักมันก็จะปลูกง่ายนะคะ ส่วนมีฝักเนี่ยมันต้องบำรุง ต้องเราต้องสู้กับหนอนอะส้มก็เลยมองว่า เอ๊ะ เรามาทำหญ้าหวานดีกว่าไหมนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงแพะได้เหมือนกันนะคะ เลี้ยงได้ดีนะคะ แล้วมันก็ไม่ต้องปลูกหลายครั้งนะคะ นี่ก็เป็นข้อเสนอนะคะ ทางเลือกของการปลูก หญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะ ให้เหมาะกับชนิดของสัตว์นะคะ เพราะว่า บางทีคนเลี้ยงแพะมองว่า เอ้ย เราปลูกเนเปียก็ได้นะคะ เนเปียบางคนเอาไปเลี้ยงเขาบอกว่ามันไม่โต แต่แต่แพะของส้มมันกินได้ทุกหญ้า ถ้าหญ้ามันแข็งอย่างเนเปียแข็งมันก็ไม่กินนะคะ แต่หญ้าหวานนี่ก็คือโยนให้เลยนะคะ กินนะคะ เว้นแต่ถ้าถ้าแก่ๆอย่างเงี้ยแบบเป็นท่อนพันธุ์นะคะ สี่เดือนห้าเดือนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาเขาจะไม่กินนะคะ เขาจะกินเฉพาะ ส่วนที่เป็น ยอดของหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ในเรื่อง แหล่งอาหารลดต้นทุนนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะใช้ แทนข้าวโพดในการเลี้ยงแพะนะคะ ของคนเลี้ยงแพะหลายๆท่านนะคะ คือหน้าแล้งหรือหน้าฝนนะคะ มันเป็นอะไรที่คนเลี้ยงแพะเนี่ย แทบจะเอาตีนไก่หน้าผากนะคะ เพราะว่าเรื่องอาหาร มันหนึ่งต้นทุนสูงนะคะ แล้วก็บางทีคนเลี้ยงเยอะแต่คนปลูกยังน้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็คือซื้อ พอซื้อปั๊บ บางทีมันทำให้เกิดการขาดแคลนนะคะ ของแหล่งอาหารที่ใช้สำหรับเลี้ยงแพะได้นะคะ เราลองมาจัดการเรื่อง อ่าเขาเรียกต้นต้นน้ำก่อนไหมนะคะ เรามาจัดการเรื่องอาหารที่ใช้ในการเลี้ยงแพะก่อนไหมนะคะ ให้มันสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมาเกิดปัญหาในเรื่องด้านอาหารในการเลี้ยงแพะทีหลังนะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอามาแลกเปลี่ยนพี่น้องนะคะ เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ส้มลาไปแล้วเดี๋ยวเตรียมหญ้าส่งลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ เกษตรกรที่ท่านใดอยากได้หญ้าหวานก็ inbox เข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง นะคะ ทั้งไลน์และโทรนะคะ แล้วก็เพจ Facebook แชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ส้มลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ